สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ วันนี้มารีวิวไฟ Smart Life แอล อี ดี นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้มาจากทาง InnoHome นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี Wi-Fi เป็นไฟ RGB สิบหกจุดเจ็ด ล้านสีนะครับ เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi แล้วก็ควบคุมด้วยแอปพลิเคชัน ก็เปลี่ยนสีได้แบบนี้ จากข้างหน้าของผมเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ แปด หลอด เอามาเพื่อจะเอามาตกแต่งสตูนะครับ เอามาเป็น practical light อ่าก็คือคล้ายๆกับว่าเราจัดแสงให้แสงมันมาลงที่ฉากหน้าแยกฉากหน้าฉากหลังอ่ะก็จะไปแต่งเป็น background นะครับ ให้เวลาเราถ่ายงานหรือว่า live stream มันจะได้มีชีวิตชีวา มีสีสันสวยขึ้นหน่อย ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันราคาไม่แพงถ้าเทียบกับไฟท้องตลาดทั่วไปคือ หมายถึงว่าต้องเป็นไฟ แอล อี ดี ที่ควบคุมด้วยแอปพลิเคชันมือถือ คือเป็นเหมือนอุปกรณ์ SmartHome อ่ะ ตัวเนี้ยเป็นไฟ RGB ใช่ไหมครับ ตัวนี้ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อตัวนะ เก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อตัว ไม่ต้องมี hub เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของระบบแลนที่บ้านได้เลย แล้วก็ควบคุมด้วยแอปพลิเคชันมือถือ อย่างเช่นตอนนี้ ไฟฉากบนโต๊ะของผมทั้งหมดนะครับผมปิดไป ปิดไฟฉากข้างหลัง ปึ๊บมืดไฟข้างหน้านะครับแสงตอนนี้ตอนแรกก็มีอยู่แค่นี้แล้วแต่ว่าคุณจะเอาไปจัดแบบไหนนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดว่าเป็นฉากถ่ายคลิปรีวิวของผมปกติเอ่อปกติมันจะสว่างไปทั้งหมดใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราอยากจะจัดแสงสักหน่อย ผมอาจจะยิง key light มาแค่ดวงเดียวนะครับ แล้วก็เติม practical light เข้าไปแบบนี้ แล้วก็เลือกเอาว่าจะเอาเป็นสีอะไรนะครับ อันนี้ผมก็ให้มันวิ่งเป็น RGB โชว์ให้ทุกคนดูไปก่อนนะ ส่วนไอ้บนโต๊ะของผมตรงนี้นะครับ นี่มีทั้งหมดคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ข้างหลัง ห้า หก เจ็ด นะครับ คือรวมทั้งหมดตอนนี้มี เจ็ด หลอด ตัวหลอดจะอยู่ตรงนี้ อ่ะ เอาหลอดให้ดู นี่นะครับ กล่องนี้ เก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อกล่องนะครับ ฟีเจอร์ของมันเนี่ยก็คือเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ Adjust ความสว่างแสงได้ ในแอปก็จะมี scene ให้เลือก มี Voice Control ด้วย แต่ Voice Control นี่ผมยังไม่ได้ลองนะ ตัวไฟนะครับ เจ็ด วัตต์ แปดร้อย ลูเมน ความสว่าง กล่องก็เป็นกล่องกระดาษธรรมดา แกะออกมาเป็นแบบนี้ ขั้วนะครับ ขั้วไฟเป็น อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ เหมือนไฟ แอล อี ดี ธรรมดาเลย เป็นไฟ แอล อี ดี ธรรมดาเลย ตรงนี้จะสกรีนว่า InnoHome เห็นไหม แค่นั้นเลย อุณหภูมิสีจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันห้าร้อย เคลวินนะครับ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ใช้ได้หมดนะครับ ไฟ เอ ซี บ้าน เก้าสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ โวลต์ เจ็ด วัตต์ แปดร้อย ลูเมน ตามสเปคของมันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะผมปิดก่อน ผมปิดก่อน ปึ๊บ ไฟที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมเปิดด้วยมันเป็น scene เปิดไฟขึ้นมา อ่า นี่ไฟฉาก ผมสามารถเลือกสี custom ไปได้ว่าจะให้มันเป็นสีอะไรนะครับ โดยการเนี่ยในแอปพลิเคชันมันก็จะสามารถสไลด์ไปสไลด์มาแบบนี้ได้ สมมุติว่าผมอยากจะให้มันเป็นสีเอ่อม่วง ก็จะให้มันเป็นสีนี้ วันนี้เป็นธีมสีม่วง ก็จะล็อกสีตรงนี้ไว้เลย ก็เลือกได้ แล้วก็เลือกความสว่างได้ว่าจะเอาสว่างขนาดไหนนะครับ ปืด อันนี้ก็ดับไปเลย นี่ก็สว่างกลางๆ ถ้าเกิดว่าเราเอามาสีอ่อนๆหน่อยมันก็จะสว่างที่สุด แบบนี้ เปลี่ยนแล้วปึ๊บ อ่ะ เป็นสีเหลืองแล้วก็จะมีตัวไว้ ไว้นี่ก็คืออุณหภูมิสีความสว่างนะครับ แล้วแต่ว่าเราอยากได้เป็นแสงขาว หรือว่าเป็นแสงเหลือง เห็นไหม อืมก็ปรับเอาสวยไหมล่ะมันค่อนข้างสว่างเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเอามาเป็นฉาก background แบบนี้อันนี้ผมบังไปตัวหนึ่งนะครับจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นี่แต่ว่าชั้นวางผมมันวางไม่ได้ <laughs> ก็จะเป็นทรงนี้ส่วนไฟบนโต๊ะก็เหมือนกันนะครับเปิดไฟบนโต๊ะขึ้นมาปุ๊บ อืมตอนนี้มันเป็นสีอะไรอยู่เนี่ยมันเป็นสีที่มันเป็น scene ซึ่งเราก็สามารถเลือก scene ได้ว่าจะเป็น scene ปาร์ตี้ scene leisure scene rainbow scene rainbow นี้ก็กระพริบไปเป็นแบบ เหมือนงานวัดเลยเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะ ที่ผมโชว์ให้ดูตอนแรกนะครับมันจะเป็นจอเจ็ดจอเจ็ดปุ๊บมันก็จะเป็นเหมือน RGB fade ไปเรื่อยๆประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะล็อกสีก็ได้นะครับปกติก็อ่ะล็อกไปไว้สว่างมืดแบบนี้ เอาจริงนะไฟ แอล อี ดี เจ็ด วัตต์นี่สว่างเหมือนกันนะแปดร้อยลูเมนเนี่ยอ่ะเป็นแสงเหลืองก็ได้ดังนั้นไอ้เจ้าตัวนี้มันก็คือไฟที่สามารถปรับแต่งสีได้ตามตามใจเราในแอปพลิเคชันโดยที่เราสามารถกรุ๊ปได้ด้วยนะว่าสามดวงเนี้ยจะเป็นกรุ๊ปนี้เราเปิดปิดทีเดียวมันก็จะปิดพร้อมกันเลย สามสี่ ดวงนะครับเปิดพร้อมกันเราเข้าห้องสตูหนึ่งสตูสองสมมุติผมปิดไฟฉากไปนะครับปุ๊บปิดไฟฉากไปนะครับแล้วก็ปิดไฟบนโต๊ะไปอ่ะจะเปิดเฉพาะโคมไฟดวงนี้ก็ได้นะครับแยกเป็นโคมไฟดวงนี้ดวงเดียวก็ได้แล้วก็ เลือกเอาว่าจะเอาโคมไฟดวงนี้เป็นสีอะไรนะครับมันก็จะมีให้เลือกหมดเลยในแอปพลิเคชันก็จะสามารถเลือกได้มากมายว่าเราจะเอาเป็นแบบเอ่อเปิดปิดแสงขาวอย่างเดียวหรือจะเป็นแสงสีหรือว่าจะเอามาเป็น scene อ่าเป็น scene ก็ได้อย่างที่บอกก็จะมี scene ให้เลือกไปซึ่งการใช้งานโดยส่วนใหญ่ทั่วไปทั้งหมดเนี่ยเราเสียบเข้าไปแล้วเราไม่ต้องไปปิดสวิตช์ตรงตรงไอ้ไอ้เจ้าตัวไฟนี้เลยนะครับเรามาควบคุมผ่านแอปพลิเคชันเอาเราสามารถแชร์ตั้งเป็นกลุ่มแล้วให้มันเป็น Family แล้วให้คนอื่นเข้ามาใช้ในโปรไฟล์ของเราได้ตั้งให้เขาเป็นเจ้าของบ้านก็ได้ช่วยเปิดปิดช่วยควบคุมหรือเรามีมือถือสองเครื่องก็คุมได้หมดเลยทีนี้ต่อไปเป็นวิธีการเชื่อมต่อไอไฟพวกนี้เข้ากับแอปพลิเคชันนะครับเพราะว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าไฟทั้งหมดเนี้ยใช้สัญญาณ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ มันก็ต้องเชื่อมต่อกับมือถือเราแต่ก่อนอื่นเราต้องให้ทั้งหมดเนี้ยแปดดวงที่ผมมีอยู่ข้างหน้าเนี้ยเชื่อมต่อเข้ากับ Wi-Fi ของที่สตูดิโอผมงั้นขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะให้น้องหินนะครับเป็นคนสอนวิธีเชื่อมต่อแล้วก็การใช้แอปพลิเคชันอย่างง่ายในการปรับไฟแล้วก็สร้างกลุ่มแล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดสตูดิโอกันตามห้องต่างๆจุดต่างๆเอา
โอเค เรามาดูวิธีการเชื่อมต่อไฟนะครับ ตอนนี้เราเอาไฟมาสามดวง เราจะทำทีละดวงนะครับ จะได้ไม่สับสนเวลาตั้งชื่อไฟ เริ่มจากดวงนี้ก่อน เราก็ใส่ไฟเข้าไปในโคมก่อนนะ เปิดไฟ เวลามันกำลังหาสัญญาณนะครับ มันจะกระพริบ วาบวาบให้เรามาดูที่ตัวนี้นะครับ นี่คือชื่อบ้านของเราอ่ะตอนนี้ผมตั้งเป็น Asayhi Company ก็คือไฟที่อยู่ที่ Asayhi ตอนนี้นะครับ ก็เลือก อ่าเราจะเพิ่มไฟ ไฟส่องสว่าง แล้วก็ Light Source นะครับ นะครับเขาจะบอกว่าให้เราเปิดปิดเปิดปิดเปิดขึ้นอยู่ในคู่มือของแต่ละรุ่นนะครับ รุ่นนี้เราทำตามอันนี้ได้เลย ยืนยันว่าไฟแสดงสถานะกระพริบอย่างรวดเร็ว โอเคมาเรามาลองดู อ่ะปิดก่อน แล้วก็ เปิดปิดเปิดปิดเปิด อ่ะเราปิด เปิดปิดเปิดปิดเปิด ก็เปิด อ่ะทีนี้พอไฟมันกระพริบอย่างนี้นะครับ เนี่ยให้เรากด confirm the light is blinking rapidly กดถัดไป อันนี้เราก็ใส่ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ เข้าไปกับตัว password เข้าไปแล้วก็กดถัดไปได้เลย ทีนี้ก็รอมันหาไฟเจอนะครับ อ่ะพอเนี่ยมันเริ่มหาเจอแล้วไฟก็จะหยุดกระพริบอย่างนี้นะครับ นี่ก็รอมันใส่ข้อมูลของไฟไปก่อน อ่า ตอนนี้มันกำลังใส่ device เข้าไปในคลาวด์นะครับ อ่า Smart Verb RGB ซี ดับเบิลยู ดวงที่แปด อ่า เราแก้ชื่อเป็น ตอนนี้มันเป็นไฟที่หนีบโต๊ะอยู่นะครับ เราก็ตั้งชื่อเป็นไฟหนีบโต๊ะ อ่า บันทึก เสร็จสมบูรณ์ อ่า ทีนี้เรามาดูไฟหนีบโต๊ะกัน ก็คือไฟที่เรา ใส่ไปเมื่อกี้ อันนี้หน้าจอแอปนะ ถ้าเรากดตรงนี้ อ่า มันก็จะปิด อ่า อันนี้เปิด นี้ควบคุมความสว่างนะครับ อืม เห็นไหม มืดลงสว่างขึ้น อันนี้ควบคุมอุณหภูมิสี ร้อนสุด อันนี้คือเย็นสุด แล้วก็เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีคือตรงนี้นะครับ มันเลือกสีตรงนี้ได้ เราอยากให้มันเป็นสีอะไร อืม เป็นสีส้ม อันนี้ปรับความสว่าง เห็นไหม ไฟมืดสว่างได้ แล้วก็อันนี้ปรับความเข้มสี นะครับ ถ้าให้เห็นชัดๆก็น่าจะประมาณอันนี้ อ่ะ อันนี้อ่อนสุด อันนี้เข้มสุด ส่วนนี้ก็เป็น scene นะครับ มี Night มี Read Working อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไร Ratio อันนี้ Soft Colorful อ่านี่ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ Dressing แล้วก็ Gorgeous นี่ก็จะค่อยๆเฟดสีไปเรื่อยๆ ส่วนเพลงก็คือไฟมันก็จะกระพริบตามเพลงหรือตามเสียงที่ได้ยินนะครับ มันจะอิงจากไมโครโฟนจากโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มอนี่ก็คือเพิ่มกำหนดการเพิ่มเวลาเปิดปิดได้ เดี๋ยว timer ก็คือตั้งเวลาเปิดปิดนะครับ จะให้เปิดไว้นานเท่าไหร่ ถ้าเรามีไฟหลายดวงก็ทำแบบเมื่อกี้ครับ ก็คือใส่ไฟไปแล้วก็ กด reset แล้วกด connect นะครับ อ่ะเดี๋ยวทำสามดวงเลย ทำเหมือนเดิมก็คือ กดอันนี้ กดปุ่มลูกศรด้านบนขวาเนี่ยนะครับ กดเข้าไปไฟส่องสว่าง Light Source อ่ะ ไฟมันเมื่อกี้มันมันถูก reset มานะครับ พอมันเริ่มเห็นว่ามันมันไม่มีโปรไฟล์ในตัวมันมันเริ่มหาสัญญาณเองนะครับ กด confirm light blinking rapidly กดถัดไป ถัดไป ทำเหมือนไฟดวงแรกเมื่อกี้เลยครับ แล้วก็รอ ตอนรอก็อาจจะวูบวาบนิดนึงนะครับ อ่าเนี่ยพอมันเจอแล้วก็จะนิ่งแล้ว นี่ก็รอมันใส่ข้อมูลไฟ มาที่โทรศัพท์เรานะครับ อ่ะ มาแล้ว อันนี้เนื่องจากว่าตรงข้างๆเนี่ยตรงขั้วหลอดเนี่ยผมไอตัวข้างล่างเนี่ยผมติดสติกเกอร์ไว้เป็นสีชมพู ผมจะตั้งอันนี้ว่าไฟชมพู ไฟ ชมพู บันทึกเสร็จสมบูรณ์ อ่าไหนลองเปิดปิด อ่าปิด เปิด ปิด เปิด อ่าแสดงว่า connect ได้แล้ว มาอีกดวงหนึ่งดวงนี้ อ่านี่มากดบวก ไฟส่องสว่าง Light Source อ่ะนี่มันน่าจะกระพริบเองแล้ว ถ้าเรา reset ไว้นะครับ มันเปิดแล้วรอสักพักหนึ่งมันจะทำการหาสัญญาณเองนะครับ ไม่ต้องไปกดปิดเปิดปิดเปิด อ่ะทีนี้ก็กดถัดไปเหมือนเดิม กดถัดไป โอเค พอมันหาไฟเจอแล้วทีนี้ก็รอมันส่งข้อมูลหากันก่อนนะครับ อ่ะเจอแล้วทีนี้ไฟดวงนี้ติดสติกเกอร์ข้างในนี้ติดสติกเกอร์สีเหลืองไว้ คือเวลาตั้งชื่อนี่จะได้ตั้งชื่อตามสติกเกอร์ที่ติดนะครับ อันนี้ไฟเหลือง เสร็จสมบูรณ์ อ่ะลองปิด เปิด ปิด เปิด อ่ะเชื่อมต่อกันหมดแล้ว ทีนี้เนี่ยถ้าเราไม่อยากมาปิดเปิดไฟแบบทีละดวงเราทำยังไง ทีนี้เรามาดูวิธีทำกรุ๊ปไฟกันนะครับ ก็คือกดเลือกไฟดวงหนึ่งแล้วเราก็กดปุ่มดินสอข้างบนนะครับ มุมขวา เข้ามาเลื่อนลงมาเราก็จะเจอคำว่าสร้างกลุ่ม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันน่าจะชื่อว่า create group กดสร้างกลุ่ม เมื่อกี้เรามีไฟหนีบโต๊ะ มีไฟเหลือง มีไฟชมพู ตรงนี้ที่อยู่บนโต๊ะนะครับ เรากดบันทึก กลุ่มไฟบนโต๊ะแล้วกันนะครับ อ่ะบันทึก อืม ทีนี้มันก็จะมีกลุ่มไฟบนโต๊ะมา เราลองกดให้มัน connect ก่อนนะครับ ครั้งหนึ่งอ่ะ นี่คือกลุ่มไฟบนโต๊ะที่เราเซตกันไว้เมื่อกี้นะครับสามดวง ก็คือดวงที่หนึ่ง ดวงที่สอง ดวงที่สาม เรากดปิด เรากดเปิด อ่า กดปรับความสว่างนะครับ อ่า มันก็จะปรับพร้อมกัน ทั้งสามดวงเลย ตั้ง color temperature อ่าส้มเลยทีนี้ แล้วก็ color set อันนี้ก็เลือกสี ในกลุ่มนี้ก็จะเปลี่ยนพร้อมกันเลยนะครับ ถ้าตั้งด้วยกลุ่มมันก็จะเปลี่ยนพร้อมกันหลาย ๆ ดวงได้ ตั้งค่าพร้อมกันหลาย ๆ ดวงได้ จะเลือกเป็น scene ก็ได้อ่ะ gorgeous อืมอันนี้ก็คือส่วนของการสร้างกลุ่มนะครับ ตั้ง timer ได้ schedule ก็คือตั้งกำหนดการเปิดปิดได้เหมือนกับตั้งไฟทีละดวงเลย แล้วตรงนี้การตั้งค่านะครับ จัดการกลุ่มจะเพิ่มจะลดอะไรอยู่ตรงที่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราอยากให้คนอื่นในบ้านเราเนี่ยเปิดปิดไฟได้เหมือนกันทำยังไง มาดูที่ตรงนี้ครับ ตรงชื่อบ้าน Asayhi Company ด้านบนซ้ายนะครับ กดแล้วก็จัดการบ้าน อ่านี้ผมตั้งชื่อไว้ว่า Asayhi Company ตอนนี้มีพี่ไบค์อยู่นะครับ พี่ไบค์เป็นแอดมินอยู่ด้วย การเพิ่มสมาชิกนี่นะครับ ก็คือเราจะส่ง invitation code ไปให้คนที่เราเลือกนะครับ ผ่านแอป Account ก็ได้ ข้อความก็ได้ หรือถ้าใครมีเฟซมี ไลน์ ก็ส่งไปเป็นโค้ด หก ตัวได้นะครับ พอส่งไปแล้วคนที่รับก็ให้กด Join Home แล้วก็กรอก invitation code นี้เข้าไป คนที่เรา add เข้าไปเขาก็จะถูก add เพิ่มเข้ามาในบ้านของเรานะครับ แล้วเราก็สามารถตั้งค่าเขาได้อ่าชื่อให้เป็นอะไรรูปโปรไฟล์ Family Role ก็คือบทบาททำอะไรได้บ้างอ่ะทั้งหมดนี้คือส่วนของการใช้แอปพลิเคชัน Smart Life นะครับ
อ่ะพอควบคุมกันเป็นเชื่อมต่ออะไรกันเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือเอาไอ้หลอดไฟนี้ไปติดเข้ากับโคมไฟ บอกไว้ก่อนนะครับ โคมไฟเนี่ยคุณจะต้องไปหามาเองนะครับ ไอ้ที่ซื้อมาเนี่ยมันมีตลอดนะ คุณจะต้องไปหาโคมไฟ อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ อี ยี่สิบเจ็ด ธรรมดาเลย อี สิบสี่ ไม่ได้นะครับ อี สิบสี่ คือมันเป็นขั้วเล็กใช่ไหมไม่ได้ต้องเป็น อี ยี่สิบเจ็ด เวลาซื้อโคมไฟตาม Shopee อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีโคมไฟสวยๆเต็มไปหมด แต่ว่าดูด้วยไปดูใน description หรือถามเขาหาดูให้ได้ว่าไอ้นี่มันขั้วอะไรนะครับบางทีมันไม่บอกเนี่ยซื้อผมซื้อมาแบบเนี้ยโอ้โหผมจะหามุมแบบหาร้านค้าน้อยมากที่จะส่องว่าไอ้นี่มันขั้วอะไรวะไม่ไม่บอกเพราะบางทีซื้อมามันขั้ว อี สิบสี่ ก็มีหรือจะไปเดินดูตามโฮมโปรหรือว่าร้านค้าก็ได้นะหา อี ยี่สิบเจ็ด มาก็ไปซื้อโคมไฟมาหลายๆแบบของผมก็จะมีทั้งแบบที่ไอเนี้ยไอเนี้ยเป็นแบบตั้งพื้นโดยที่ไอเนี้ยมันจะมีฐานเบสที่เอาไว้ถ่วงน้ำหนักแล้วก็เป็นเสาตรงๆแล้วก็ตรงนี้ก็ถอดได้แล้วก็แค่เอามาวางหนีบไว้ตรงนี้อ่าแทนที่จะหนีบโต๊ะเราก็สามารถเคลื่อนย้ายไอไฟตรงนี้ไปตามจุดต่างๆได้ก็แล้วแต่ส่วนไอ้นี่เป็นแบบหนีบโต๊ะอ่าส่วนนี้เป็นแบบโคมไฟไอ้ข้างหลังนี่ก็ด้วยนี่ก็ด้วยเป็นแบบโคมนะครับแบบโคมเนี่ยเอาไว้เอาไว้ชิดผนังปุ๊บมันก็จะมีแสงไฟที่มันโค้งเป็นรูปไข่นะเป็นรูปก้นหอยรูปไข่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะมันก็มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งซึ่งอันนี้แล้วแต่โคมนะลองไปหากันดูนะครับอย่าลืมเผื่องบประมาณไว้สำหรับซื้อโคมด้วยนะสี่ร้อย เก้าร้อยเป็นพันก็มีนะครับ <laughs> ผมมาซื้อมาพอประมาณละที่เหลือก็คือลองเอาไปตกแต่งฉากดูนะครับอ่ะไป
กาลเวลาทำให้เราต้องจากกัน ความผูกพันไม่เคยจางหาย ยังคงนึกถึงวันที่มีความหมาย อยู่เสมอ ว่าคิดถึงใครคนนั้นที่จากไป
สวัสดีครับ ผมไบค์จาก Asayhi channel ครับ ตอนนี้ระบบที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ภาพนะครับมาจากกล้อง Panasonic Lumix เอส ห้า นะครับ ขาตั้งกล้องเป็นเอ่อ Manfrotto Big Element นะครับ ไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ Maono พี เอ็ม สี่หกหนึ่ง ที อาร์ นะครับ แล้วก็ไลฟ์ด้วยคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตัวเล็กนะครับ จี แอล เจ็ดห้า จากทาง เอ็ม เอส ไอ นะครับ และเพิดก็คือคอมของผมเองเองเนี่ยแหละ การ์ด capture นะครับ เป็นของ Elgato เอช ดี หกสิบ เอส อยู่ข้างหน้าตัวนี้ ไฟของ InnoHome เอ่อมีคนถามว่าเดือนนี้ประหยัดไฟเหรอดูมืดๆ <laughs> ตอนนี้ผมใช้ไฟเนี่ยไม่มีไฟสตูดิโอเลยนะครับ เหมือนตอนที่ผมเริ่มไลฟ์ครั้งแรกๆ เมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว ผมก็ใช้โคมไฟโง่ๆเนี่ยยิงแสงเข้ามา แต่อันนี้มันเป็นไฟที่ผมเพิ่งได้มา อันนี้เป็นไฟ Smart LED เป็นไฟของ InnoHome เดี๋ยวนะ ไอตัวหนีบโต๊ะในตัวนี้นะ คือปิดไฟมันก็จะมืดอย่างนี้ใช่ไหมเปิดไฟ โอเค ติดละอ่ะลดแสงมันลงสักนิดหนึ่ง บางคนก็คิดว่าเออสาดไฟแบบนี้แสงมันจะดูแข็งๆอาจจะไม่สวยนะ แต่สำหรับผมผมไม่ค่อยสนใจเรื่องนั้นสักเท่าไหร่นะครับ ของผมเนี่ยตอนที่เริ่มไลฟ์ใหม่ๆผมก็ใช้ไฟแบบเนี้ยแล้วก็ไลฟ์เลยสองหน้า แล้วก็พอจะใช้ความรู้ในการจัดแสงที่มีอยู่อันน้อยนิดนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดแสงมันแข็งใช่ไหมมันจะทำให้เงาแข็งใช่ไหมถ้าเงาแข็งมันเลี่ยงไม่ได้งั้นกูก็เล่นกับเงาแข็งๆไปเลยละกัน ก็คืออยู่ห่างประมาณนี้แล้วก็พยายามให้มันแบบเงาไปตกพื้นข้างหลังมากอืมเพราะถ้าเกิดว่าผมอยู่ชิดแบบเนี้ยแล้วก็สาดเข้าข้างหลังเลยอ่ะมันจะทำให้ไม่สวยอย่างเช่นแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันจะมีเงาที่แบบข้างหลังเดี๋ยวผมขยับไปขยับมาเอ้ยเงาอยู่ฝั่งนี้เออข้างหลังใช่ไหมดังนั้นผมก็หันออกมาประมาณนี้กดลงมาหน่อยให้แสงมันอยู่เฉพาะหน้าผมก็พอแล้วพยายามไม่ยื่นหน้าไปใกล้ก็จัดเอาอ่ะส่วนไอ้ไฟข้างหลังสองดวงเนี่ยมันเป็นสีซึ่งเอ่ออันนี้ของ InnoHome นะครับมันสามารถปรับสีได้ซึ่งแล้วแต่ว่าคุณชอบสีอะไรหลังขวากระแดง <laughs> ฟิงเออเออเนี่ยมันปรับสีได้จริงๆมันก็เหมือนเป็น practical light อะครับที่เอาไว้แบบเติมแสงให้มันสวยข้างหลังหรือว่าไอ้จุดที่มันมืดๆคือไอ้โคมแรกเนี่ยให้ความสว่างเฉพาะด้านหน้า ด้านหน้าเท่านั้นเพราะว่าผมกดหมุนมันลงมาหมุนมันลงมาตรงนี้จริงๆก็ไฟ แอล อี ดี ธรรมดาเนี่ยหมุนมันลงมาคือไม่ได้ยิงสาดเข้าไปข้างหลังตรงนี้ถ้ายิงสาดเข้าไปข้างหลังตรงนี้ข้างหลังมันก็จะสว่างถูกไหมอ่าผมก็ลดลดความสว่างข้างหลังลงมายิงสาดเข้ามาเฉพาะข้างหน้านี้ผมก็นั่งต่ำๆหน่อย อยู่มาตรงนี้พอข้างหลังมันมืดปุ๊บผมก็จะสามารถปรับไฟหรือว่ายิงไฟไอ้ตัวเนี้ยเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าอยากให้มันเป็นสีอะไรนะครับไอ้ไฟ Smart LED นี่คุมผ่านแอปพลิเคชันแปดร้อยเก้าสิบบาทถูกมากคือวันนี้จะมีแต่เซ็ตราคาถูกนะครับ <laughs> ส่วนไอ้ดวงนี้สียังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไฟหลังขวานะครับปึ๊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 บศูนย์เป็นสีเขียวอ่ะเป็นธีมเขียวเหมือนกัน อืมอ่ะเท่านี้พอก็ได้แล้วแต่ อ่ะมาถึงช่วงสรุปนะครับไอ้เจ้าไฟ InnoHome ตัวนี้เป็นยังไงบ้างเป็น Smart LED มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะไปจัดไฟยังไงนะอย่างตัวอย่างที่ผมทำให้ดูก็คือก็ง่ายๆเลยหยอดไฟไปตามจุดต่างๆอยากให้สว่างตรงไหนก็ไปหยอดตรงนั้นถ้าตรงไหนไม่ได้เป็นสีเป็นไฟ แอล อี ดี ธรรมดาก็ได้อย่างอันเนี้ยมันก็ของ InnoHome ใช่ไหมแต่ว่าสมมุติว่าถ้าเกิดคุณอยากได้แค่แสงขาวคุณไม่ต้องเอาตัว InnoHome ไปใส่ก็ได้ครับคุณไปเอาไฟ แอล อี ดี มาก็ได้ธรรมดาเพราะว่าคุณต้องการให้หน้าตัวเองเป็นสีผิวเนื้อปกติอยู่แล้วแต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนสีอย่างเงี้ยอ่ะให้หน้าของคุณมันมี feeling สีอื่นบ้างคุณก็หมุนไปคุณอยากจะให้ไฟมันเป็นสีอะไรมันก็ยืดหยุ่นดีนะครับในการทำงานปรับไฟนะครับส่วนเรื่องสัญญาณไร้สายนะครับคือ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ใช้พร้อมกันแปดตัวชนกับไมค์ wireless ไหมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับก็ยังไม่ชนนะครับคือเป็น Saramonic BeLink ห้าร้อย Pro ที่ใช้สัญญาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เหมือนกันแล้วก็ลองดูนะผมหันหลังพูดสวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเสียงก็ยังชัดอยู่ปกตินะครับก็คือยังใช้ไมค์ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ได้ช่องสัญญาณยังไม่เต็มเอออันนี้แปลกดีนะครับอาจจะไม่ได้ใช้สัญญาณที่แรงอะไรมากแค่ว่าพอเอาไว้ควบคุมปรับเปลี่ยนสีแสงความสว่างอะไรแค่นี้นะครับนี่ก็สีฟ้าเห็นไหมแล้วข้างหลังก็ยิงเป็น backlight นี่เป็น backlight แบบอันนี้เป็น RGB ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับก็แล้วแต่แต่ปกติผมก็ชอบเป็นแสงสีขาวนะแล้วค่อยปรับไฟไปยิงเป็น particle light ข้างหลังเอาเนี่ยยิง particle light ข้างหลังเดี๋ยวนะไอ้ดวงนี้ดับไปละชื่ออะไรนะไฟเขียว ปุ๊บอ่าผมตั้งเป็นสีแดงนะครับส่วนในข้างหลังตรงนี้การเปลี่ยนให้มันเป็นสี RGB ที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้สว่างเท่าเพราะว่าการที่เราดึงแสงไปสุดขอบทางด้านขวาสมมุติเป็นตารางสีแบบนี้ความสว่างมันจะลดลงมันไม่ได้สว่างเท่ากับความเข้มของแสงที่มันอยู่กลางๆครับแต่สมมุติว่าเราอยากให้มันสว่างมากแต่เราเปลี่ยนเป็นสีขาวอย่างนี้นะปุ๊บอย่างเงี้ยจะสว่างจัดเลยหรือถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นสี เนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมความสว่างมันจะลดลงอันนี้คือการใช้แบบเป็นวงล้อสีเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากให้วงล้อสีมันสว่างขึ้นคุณอาจจะต้องลดความเข้มของแสงลงอย่างเช่นผมลดความเข้มของแสงลงเป็นแบบนี้ปุ๊บ อย่างเงี้ยมันจะสว่างขึ้นเพราะมันไม่ได้เข้มเท่าตอนเป็นสีฟ้าอาอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเพราะว่ามันมีสีอื่นเจือปนนะครับสมมติเป็นสีแดงเงี้ยแล้วผมปรับความเข้มของแดงเนี่ยเป็นแบบสุดปุ๊บ เห็นไหมสีแดงจะเข้มขึ้นแต่ว่าความสว่างมันจะลดลงสมมุติว่าผมปรับให้ต่ำสุดเลยไม่แดงเลยปุ๊บ อืมมันจะเหมือนจะสว่างขึ้นหน่อยนะครับ แต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็นสีขาวเลยปุ๊บ อันนี้คือมีแต่แสงขาวแล้วก็ปรับอุณหภูมิสีเป็นเป็นเหลืองเป็นฟ้า คือเป็นโทนเย็นโทนร้อนอย่างเดียวก็จะสว่างสุดนะครับ เอาไว้ยิ่งเป็น rim light ก็ได้แบบนี้ เห็นไหมอ่ะก็ลองซื้อไปใช้กันดูใช้ไม่ยากราคาไม่แพง แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ประกัน หนึ่ง ปีจากทาง InnoHome นะครับคำแนะนำก็คือคุณซื้อไปแล้วเนี่ยคุณจะจัดให้สวยเนี่ยคุณต้องวางแผนก่อนนะ ว่าฉากเนี่ยคุณจะเอาไปเติมตรงไหน คุณจะเติมแค่โคมไฟอันเดียว โคมไฟคุณสูงเท่าไหร่ อย่างผมเอาเข้ามาไว้บนชั้นแบบเนี้ยชั้นผมเนี่ยมันสูงแค่ประมาณ สี่สิบ กว่าเซน แต่โคมไฟของผมมันสูงเนี่ยมันสูงประมาณ หกสิบ เซน มันก็ไปใส่ไม่ได้ หัวใจคือโคมไฟ คุณต้องคิดก่อนว่าโคมไฟคุณจะวางไว้ตรงไหน เออ แล้วแสงคุณจะจัดยังไงคุณก็ลองเอามาหมุนใส่ แล้วก็ลองเปิดไฟแล้วก็ปรับแสงเล่นดูนะครับ อันนี้คือเอาไว้ใส่แบบพวกโคมไฟบ้านนะ คือมันเอาไปติดโคมไฟบนเพดานก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นหัว อี ยี่สิบเจ็ด เหมือนกัน แปด หลอดติดบนเพดานไปเลย แปด หลอดปุ๊บ ห้องคุณก็จะสามารถปรับเปลี่ยนสีได้เลย แค่นั้นแหละ อ่ะ โอเค รีวิววันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ เดี๋ยวผมจะพยายามไล่ตอบให้หมดนะครับ ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ ลองเอาไปประยุกต์ในการทำคอนเทนต์นะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ถ่ายคลิปหรือว่าอะไรก็ตาม ปรับแสงได้หลาย ๆ สีมันก็ทำให้เราใช้พื้นที่เดิมเนี่ยได้หลาย mood หลายโทน เปลี่ยน ambient กันไปนะครับ สวัสดีครับ